งานวิจัยเรื่องผลกระทบของสื่ออิเล็กทรอนิกส์ผ่านจอในเด็กปฐมวัย ระบุว่าการเสพสื่อผ่านจอมีผลกระทบกับพัฒนาการการเรียนรู้ของเด็กอย่างมาก สอดคล้องกับผลสำรวจพัฒนาการเด็กปฐมวัย อายุ 0-5 ปี โดยกรมอนามัยพบว่าเด็กมีพัฒนาการล่าช้า 32.5% โดยภาคตะวันออกเฉียงเหนือและภาคใต้ มีพัฒนาการสมวัยอยู่ที่ 50-60% เด็กอายุน้อยกว่า 2 ขวบ ดูสื่อไอทีมากถึง 80% ส่งผลให้มีปัญหาเรื่องพัฒนาการล่าช้า ด้านภาษา ขณะที่มีพ่อแม่อ่านหนังสือให้เด็กฟังอย่างมีคุณภาพเพียง 20% ปัญหานี้สำคัญระดับโลก ล่าสุด WHO จัดทำคู่มือแนะนำการใช้เวลาหน้าจอของเด็ก และชี้ชัดว่าช่วงขวบปีแรกจนถึง 2 ขวบ เด็กๆไม่ควรใช้เวลาอยู่กับหน้าจอเลย ส่วนเด็กอายุ 3-4 ขวบ ไม่ควรใช้เวลาเกิน 1 ชั่วโมงต่อวัน และต้องมีผู้ใหญ่คอยดูแลใกล้ชิด ปฐมวัยคือโอกาสที่ดีที่สุดในชีวิต มนุษย์ทุกคนเกิดมาพร้อมกับต้นทุนชีวิตที่มีมูลค่ามหาศาล นั่นคือเซลล์สมองนับแสนล้านเซลล์ที่เชื่อมโยงกันเป็นเครือข่ายวงจร และสามารถเพิ่มจำนวนมากขึ้นเรื่อยๆ เมื่อมีการกระตุ้นสมองให้เกิดกระบวนการเรียนรู้ เรียกว่าไซแนปส์ การเชื่อมต่อของไซแนปส์สามารถเกิดได้สูงถึง 1,000 ล้านล้านครั้งใน 1-5 ขวบปีแรก โดยทุก1วินาที เซลล์สมองของเด็กๆ จะมีการเชื่อมต่อและแตกแขนงออกไปสูงถึง 700 เซลล์ เมื่อได้รับการกระตุ้นซ้ำๆ นี่คือภาพการทดลองของเดวิด ฮูเบิลและทอสทิลวีโซล พวกเขาปิดตาข้างหนึ่งของลูกแมวเกิดใหม่ทั้งครอก จากนั้น 2 สัปดาห์ต่อมาจึงเปิดตาลูกแมวเหล่านี้ และค้นพบว่าลูกแมวทั้งหมดตาบอดสนิท แม้ว่าลักษณะดวงตาภายนอกจะเป็นปกติก็ตาม นับเป็นการทดลองที่เปิดประวัติศาสตร์การพัฒนาสมองของเด็กนำไปสู่ทฤษฎี หน้าต่างแห่งโอกาส คือช่วงเวลาที่สมองของเด็กเปิดรับการเรียนรู้ได้ดีที่สุดกว่า 85% ของชีวิตมนุษย์ หากพ้นช่วงวัยนี้ไปแล้ว ส่วนเซลล์สมองที่ไม่ได้รับการกระตุ้นก็จะเสื่อมสลายไป ดังเช่นที่เกิดกับลูกแมว การมองเห็นก็จะหายไปตลอดกาล
การอ่านนะคะนอกจากเสริมสร้างความสัมพันธ์ระหว่างแม่กับลูกนะคะยังช่วยพัฒนาสมองของลูกน้อยนะคะ 1-5 ปีแรกเนี่ยจะได้ประโยชน์อย่างมากเลยก็คือมีความจดจ่อที่ดีมีความจำขณะทำงานดีแล้วก็มี วงจรประสาทที่พร้อมจะเรียนรู้เรื่องภาษาต่อไปโดยเฉพาะการเขียนการอ่านซึ่งจะตามมาเมื่อผ่านวัย 5 ปีไปแล้ว
เมื่อสมองส่วนหน้าได้รับการพัฒนาอย่างเต็มที่ด้วยหนังสือแล้ว จะนำไปสู่กระบวนการสร้าง EF ที่เกี่ยวข้องกับความคิด ความรู้สึก ตลอดจนการกระทำ
การอ่านช่วยอะไร วันที่พ่อแม่ยังอ่านหนังสือให้ลูกฟัง การอ่านช่วยสร้างแม่และพ่อที่มีอยู่จริง เป็นต้นเรื่องของสิ่งที่เรียกว่า Proto EF Proto EF นั้นเป็นกระบวนการ2ขั้นตอนของสมองที่ง่ายที่สุด หยุดและเปลี่ยนไปทำอย่างอื่น หยุดวิ่งเล่นในร้านอาหาร แล้วนั่งโต๊ะกินข้าวให้เรียบร้อย ความสามารถนี้พัฒนาต่อไปเรื่อยๆ จนกระทั่ง3ขวบ เด็กมีตัวตน ตัวตนเป็นชานชลาของ EF ไม่มีสิ่งที่เรียกว่าชานชลา ไม่มีที่ให้ EF วาง ควบคุมตัวเองเต็มรูปแบบคือ EF นั่นคือฐาน ที่สำคัญของสิ่งที่เรียกว่าการคิดยืดหยุ่น ซึ่งก็จะเป็นต้นเรื่องของทักษะศตวรรษที่ 21
งานวิจัยของศาสตราจารย์เจมส์ เจ เฮกแมน นักเศรษฐศาสตร์ พบว่าการลงทุนในเด็กปฐมวัย เป็นการลงทุนที่คุ้มค่า ให้ผลตอบแทนกลับคืนในอนาคต 7-10 เท่า เพราะปฐมวัยคือช่วงเวลาทองแห่งโอกาสและการอ่าน คือขุมทรัพย์ทางปัญญาของวัยเยาว์ การพัฒนาเด็กปฐมวัยด้วยการอ่าน จึงเป็นนโยบายที่ทุกรัฐบาล และทุกภาคส่วนควรให้ความสำคัญ